สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาจาก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 4 เดือน 2 ปี 2026 แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน อย่างที่บอกในคลิปวันก่อนโน้นว่าทุกอย่างมันมีคำตอบของมันอยู่แล้ว เพียงแค่เราทำตาม ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้นะคะ ยังไงก็พยายามนิดนึงเนาะ ส่วนการแจกวันเว้นวันค่ะ แจกวันเว้นวันสลับกันกับ Free Money นะ ก็ดูยอดดูละกันว่ามันคนดูมันไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พี่ก็สามารถแจกได้เท่านี้ แต่ถ้าอยากได้เยอะก็รอสิ้นเดือนนะคะ มาวันนี้เวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ 22:05 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 4 ในวันนี้คือคำว่าฟรี ฟรีที่เป็นภาษาไทยอะค่ะ เป็นภาษาไทยนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะขึ้นไว้ให้ด้านข้าง แต่คำนี้ แต่ฟรีวันนี้เป็นฟรีภาษาไทยก็เขียนไม่ยากก็ลองดูละกัน ส่วนใครที่ไม่ทันก็ขอให้มาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยค่ะ